กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปะร่วมสมัยนะครับได้ประกาศเมืองศิลปะมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะครับก็ทำต่อเนื่องมาก็เป็นที่กระบี่ นครราชสีมาแล้วก็เชียงรายทีเนี้ยพอเราดำเนินงานแล้วเรามองว่าการทำงานศิลปะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำงานจริงๆคือคนที่อยู่ในพื้นที่หรือศิลปินหรือผู้สร้างสรรค์งาน ก็เริ่มจากปีที่แล้วนะครับก็ได้มีการประกาศให้แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือผู้ที่สนใจที่เป็นเครือข่ายของอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดทั้งสามจังหวัดเนี่ยครับเป็นคนส่งข้อเสนอโครงการว่าอยากทำโครงการอะไรเพื่อยกระดับของเมืองศิลปะของในพื้นที่ของตัวเองเพื่อให้อันแรกคือทำให้คนรู้จักว่าเมืองศิลปะของตัวเองนั้นเป็นอะไรมีอะไรดีบ้างส่วนที่สองคือที่จะต่อยอดเรื่องการสร้างสรรค์งานการผลิตผลงานเผยแพร่งานของศิลปินในพื้นที่ของจังหวัดเองนะครับซึ่งการดำเนินงานลักษณะนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเองนะครับเป้าหมายของเราชัดเจนคือใช้ศิลปะในการพัฒนาเมืองเพื่อจะส่งเสริมเศรษฐกิจหรือส่งเสริมการท่องเที่ยวของพื้นที่ก็แล้วตาม แต่คนที่จะต้องทำจริงๆต้องเป็นคนในพื้นที่นะครับมีความเข้าใจ ต่อยอดจากทุนของธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าทุนประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่มาทำเป็นโครงการและส่งเสริมให้คนต่างๆนะครับได้เห็นว่าการสร้างสรรค์งานของเมืองศิลปะนั้นเป็นต้นแบบของการดำเนินงานที่ทำให้พื้นที่อื่นๆสามารถดำเนินการได้นอกจากนี้นะครับการทำโครงการลักษณะนี้นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้พื้นที่นะครับได้คิดและก็วางแผนได้ทำงานโครงการด้วยตัวเองได้ครับ อยากเรียนว่ากระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับ มีความต้องการให้คนสร้างสรรค์งานนะครับได้มีพื้นที่และมีโอกาสในการที่จะเสนอโครงการและก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับปีนี้นะครับงบประมาณเรามีไม่มากนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเราอาจจะมีรางวัลดีเด่นประมาณสักสี่รางวัลต่อจังหวัดแล้วก็มีรางวัลชมเชยบ้างแต่ปีหน้านะครับเราก็จะน่าจะเปิดรับสมัครโครงการให้มากขึ้นอยากเชิญชวนคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเครือข่ายที่ทำงานศิลปะก็ตามนะครับคิดโครงการเอาไว้และมีข้อเสนอโครงการกลับมาให้กรรมการได้พิจารณาและก็นำรางวัลเหล่านี้ครับรวมทั้งเงินที่เราสนับสนุนไปดำเนินงานในพื้นที่ด้วยนะครับถ้าร่วมกันทำงานได้มากๆก็แปลว่างานศิลปะของเราก็จะเบ่งบานส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ทำให้ภาพลักษณ์ของ งานศิลปะของเราของไทยของเราก็ดีขึ้นสุดท้ายนะครับซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากให้เกิดก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ